ครับคุณผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ แอดจะพาคุณผู้ชมนะครับ ทิศพันธ์นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคครับคุณผู้ชมนะครับ ตาม ตัวเลขหลวงปู่ทองคำนะครับ ปู่ทองคำนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขปู่ทองคำวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ท่านฝันอีกแล้วครับคุณผู้ชมท่านฝันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนงวดที่ผ่านมา 8338 ให้เต็มๆนะครับ ดูงวดนี้ ท่านจะให้ตัวไหนครับคุณผู้ชมติดตามไปดูด้วยกันนะครับ ผม ครับเราตามไปเลยนะครับ ตามหาปู่ก่อนครับคุณผู้ชม ขออนุญาตว่าเราจะถ่ายปู่ ทองคำให้เห็นแค่ครึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมนะครับ ให้ถ่ายไม่เห็นหน้าท่านเนาะครับผม
ฝันเพิ่นมาบอก เป็นตัวเลขนี่แหละแล้วก็ให้ ว่าฝันว่าได้กินสม ไม่ออกเอาบักสมมาถวายบักสมเขียวหวาน สมเขียวหวานมาถวายหลวงปู่ก็เลยได้กิน หลวงปู่ ท่านใช่องค์ดำอะ ที่มานิมิตให้เห็น เพิ่นมาเข้าฝัน
ปู่ชัดปู่ดำที่อยู่ร้อยเอ็ดนั่นบ่ครับผม
ปู่ดำร้อยเอ็ด
ครับปู่ดำร้อยเอ็ดเพิ่นมาเข้านิมิตฝัน
เขานิมิตฝันว่า
เพิ่นฝันจังไดเพิ่นเว้าจังไดเพิ่นอาจเข้ามาในฝันความฝัน
เพิ่นก็มาเอาบักสมเขียวหวานอ่ะบักสมเขียวหวานมาให้ท่าน ทำไม สมเขียวหวาน เอามาให้กิน มาให้หลวงปู่กิน
มีหยังอีกแน่บ่ครับเป็นจังใดแน่เพิ่นตอนกินได้โตใดจังใดแบบใดครับผม
ก็มีอยู่นี่แหละ
ส้มส้มก็
บักสมเขียวหวานอ่ะ
ส้มเขียวหวานก็มันเนื้อกลมๆมันก็ได้ศูนย์ดิ
ส้มเขียวหวาน
ศูนย์
ศูนย์บ่งวดนี้ มีศูนย์อยู่บ่ปู
มี
มีศูนย์แล้วเนาะ
ศูนย์เพราะว่ามันได้กินสมได้สมเขียวหวานเลย
อันแล้ว
หลวงปู่องค์ดำเพิ่นเอา ผสมเขียวหวานมาให้เลย
ครับ
เอาใส่จานมาเลย หลวงปู่องค์ดำอ่ะ
ปู่ดำอยู่ร้อยเอ็ดบ้านเรา
ปู่ดำอ่ะ เอาสมเขียวหวานมาให้เอามาให้สัน หาลูก
ห้าลูกโอ้
หาลูก
เอามากินแล้วมันสมมันนี่เพิ่นตัวหลวงปู่ว่ามันหวาน
โอ
หลวงปู่
้
<laughs> มันสม
มันส้ม
มันสมโอ้ยมันสมเตือนปู่ว่า สมมาสมมากินร้อน
อ๋อ
เพิ่นว่า เพิ่นก็นิมนต์ไปแล้วเด้ นิมนต์หลวงปู่ไปเราอยู่ร้อยเอ็ด
ออกภาษานี่สิ
ออกพรรษานี่วันที่4เพราะว่าสิไปร้อยเอ็ด เพิ่นนิมนต์เลยญาติโยมเขาเจ้าก็ไปถ่ายคน50 ขั้น
โอ้
โอ้รถที่ไปส่งผู้อะฮะ50คันได้เด้
50 กว่าขั้นพวกเขาเจ้าถือเลขเขาเจ้าสิไปร้อยหุ่น
อืม
งวดวังหนึงนี่ก็ถือได้เนาะงวดวัง 57นี่นะครับผม
ถึง ถึง
ครับเขาเต็มๆเลยเนาะ57นะครับ
57
ครับปูให้
83บ่
83ปูให้ 83 ปูให้
83 เนาะ
83เราเน้นให้ได้ 83 อ่ะ
83เน้นให้เป็นให้83งวดนี้โตมักที่สุดนะปูตัวใดครับโต
เนาะ
ตัวไหนปู่
มักที่สุด โตที่มักเลยนะครับในใจเลยนะครับ
โตมากที่สุดเลย
ผมในใจเลยนะครับ
อันสามตัวเลย
สามตัวตัวใดครับผม
960
960
960
มีกากบาทอะไรอยู่
960
อ๋อ
960
960อันนี้ตัวร่อง570ตัวร่อง
570ตัวร่อง
ครับ
570นี่
ตัวร่อง
ฝันได้บ่ปู
ฝัน
ฝันว่าจังไดเนาะครับอันใดคือได้570
มัน ฝันว่า เขานี่แหละเขาบอกสมบอกไม่ยิ่ง หลวงปู่ดำเอามาให้แล้วบ่เอาสมมาให้แล้วมันยิ่งเอามาให้กินอีก มาตัวหลวงปู่ว่า มันหวาน มันหวานปู่กินว่ามันสม โอ้ยสมปานนี้ยังเอามาให้อยู่ปู่ว่า กตีเป็นที่ละ570
570
ตัวในใจที่สุดเลยตัวในใจที่มักคักที่สุดเลย
เอามากักนี่ละ
ตัวใดครับ
960
960
960
960 อันนี้ตัวร่องเลย
ครับ 960นะครับ
570นี่ตัวร่อง
570 นี่ตัวร่อง
ตัวรอง
ตัวร่อง
960นี่
ให้เน้นๆเลย
เลขดังหมดที่แล้วนี่เนาะ
แล้วเน้น
เน้นๆนะ
แหละ
เลขดังล่างทรงหมดที่แล้วนี่960นี่
960เลขดังเนาะ
เลขดังของไอ้ล่างทรง เจ๊เหมียวไหมแม่เหมียวไหมเพิ่นให้
อืม
960
960
แม่นแม่นแม่นงวดก่อนนี่
งวดก่อนนะ
หมดก่อนยังบ่ออกเนาะ
อาจจะมางวดนี้ก็ได้เนาะเป็นไปได้ครับผม
อาจจะมา เลขเราเคยมาตามหลังเด้
แม่นแม่นคือจังงวดวันนั้นเนาะ
เออแม่น
แม่นโอ
เลขล่างท้รงเหมียวน่ะ
พอ หลวงปู่ดำเอาบักสมเจวานมาหาลูก
ครับ
ปู่ตีเป็น570เพราะว่า
อ๋อ
เอาไม้ให้ปู่กินแล้วมันสมปู่ว่า
อืม
โอ้เป็นไปได้เป็นไปได้906นี่ผมมักอยู่เด้ครับ ผมมักอยู่
906
960
960นี่
960
960นี่
960
ตัวมักที่สุดนี่โอ้ในใจผมก็มักอยู่เด้ครับปู
960
960อันนี้ข้างล่าง59
59 ล่างนี่
59
ล่าง 59
59
59มักสุดนี่ 59
9
59
ที่กากบาทไปบ่ครับนี่
แมนที่กากบาทไว้
ที่มาร์
มักสุดคือ
กไว้นี่
มักที่สุด
กากบาทนี่อ๋อ
โอ้
59
มักที่สุด
59เน้นนะปู
อันนี้ตัวร่อง
ตัวรอง 37
ตัวร่อง 3750
37 50 37ตัวร่อง
50
ตัวกันไว้นะ
ครับ
วงกลมไว้แล้วครับเนี่ยตัวปูมักที่วงคืองวดก่อนปูวงกลมไว้นี่59
59 อันนี้ซุ่มร่อง
อืม
ลองเนาะ
เลขร่อง
ครับเลขร่อง37 50ครับ3750
59คาดว่านี่
เขางวดนี้เขาเพราะ
59 นี่
เข้า
ว่าลูกบัวฟันว่าได้กินสมเนี่ย
ได้กินด้วยอ๋อ
ได้กินด้วย
ได้ฉัน
ฉัน
ได้
<laughs> ได้ฉันได้ฉันด้วยอ๋อ
ชั้นด้วย
ได้กินสม มันเขาคืองวดก้อนนั่นแหละหันหลวงปู่ฟันว่าจังซี่ บ่มีพลาด
โอ้ยผัด
ไม่พลาด 960
960บ่ล่างกระบนด้วยนี่
ครับบ่ล่างกับบนเด้อ
960
ตัดเลนนี่สามตัวนี่
ตัวรองก็มา 570ล่างก็59กับ 39
ตัดเลนเลย 59 นี่ปู่คิดว่า คาดว่าเนี่ยจะมาล่างมาบนครับ
มาล่าง
59ล่างแต่
หาเก้าล่าง หาเก้านี่ล่าง มันต้องกลับเนี่ย ต้องกลับพร้อม
กลับพร้อม
หาเก้าเก้าหาบนล่างท่าน ต้องบนล่างพร้อม คันเขาสิเห็นบ่งวดก่อนมันเน้นตัน ล่าง พวกก็เจ้าเล่นเป็นก็เจ้า3883อ่ะ
ครับ
เขาเจ้าขึ้นบน038เนาะ ก็มาลงปากอยู่นี่เนี่ยว่าศูนย์ ถ้าใครเอาใส่038
ครับ เบอร์โทรปูกับเบอร์นี้เนาะสำหรับเบอร์โทร
เนี่ย
ครับมักที่สุด960
960
570 59 37 50ของวันที่1 ตุลาคม
วันที่หนึ่ง วันที่1 ตุลา
ครับ1ตุลาคมเด้อครับ
มีวงกลมไว้
59
อันนี้ซุ่มร่องตรง ตัวร่อง แต่ว่ามักผู้มักอันนี้
มักเลยครับ
นี่960
ว่าผมก็มักคือกัน960นี่
ปูมัก960นะครับ
เพราะว่าเป็นเลขเดียวกับแม่เจเหมียวที่ส่งชุดก่อนเนี่ย
960
960ที่มือบวงสรวงนะครับเป็นเลข 960ครับเพิ่นเคยออกซ้ำเด้ออกย้อน
ผู้มัก นี่ละพูดอันนี้ละ อันแม่นปูดับเอามาให้ เอาสมเจียวหวานใส่จานมาให้เอามาถวาย
960
หลวงปู่
ก็เป็น960
960
ครับ
โอ้น่าลงทุนน่าลงทุน
ครับเลขสวยปู่
เลขสวยมากเลยสำหรับปู่ทองคำ9งวดซ้อนงวดนี้ถ้าเข้าอีกก็คืองวดที่10 แมนบปูครับ
9 งวดซ้อน งวดที่10
แม่นที่10
งวดที่10โอ้ คักๆเมื่อกี้เดี๋ยว83คักๆเนาะสันได้ตามคลิปอยู่แม่นบ่ครับผม นะครับ
วงกลมให้ชัดๆเลยงวดที่ผ่านมาเนาะ
83ผมก็ชัดเลยครับ ตัวชอบเลยนะ
83ปู่ชอบอีรอบผมชอบคืออีรอบมาปู่
อันนี้ลอง
ลอง 570
ชัดๆอ๋อรอง 570ชอบจริงๆก็คือ
570
เน้น
เน้น
960
เน้น 960
960 เน้น
59
59
อันนี้ตกกันมันหรอก
งวดนี้มาแท้
ปู่มีอะไรที่จะฝากญาติธรรมไหมปู่ญาติธรรมที่โอนปัจจัยมาบ้าง อยากให้พรมีอะไรจะคุยกับ FC ไหมปู่
ก็บ่มีหยังก็ดีใจที่ว่าญาติโยมซอย หลวงปู่พอได้กินได้ทาน พอได้สร้างได้แปลง
ครับ
ก็บ่มีหยังหลาย
ก็ฝาก FC มาแน่เนาะว่าสิออกพรรษาแล้วนี่คันอยากสิไปหาปู่นี่ไปหาอยู่ วัดศาลปู่ดำอยู่วัดบ้านเราเนาะวัดปะศรีประชา
เอาวัด
รัตนารามแม่นบ่
ศรีประชา
ศรีประชารัตนารามตำบลแคนใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อปู่จะไปพำนักจำพรรษาที่นู่นก่อนเนาะตรงปู่ดำนะครับศาลปู่ดำปู่หานชานชัยบ่แม่น
รัตนาราม
ปู่หานชันชัย
ปู่หานชันชัย
ปู่หานชานชัยศาลปู่ดำนะครับปู่จะเดินทางไปหลังออกพรรษาแล้วเด้อสำหรับ ญาติธรรมทุกท่านนะครับผมถ้าอยากจะ ไปพบหรือไปหาปู่ก็ไปได้ที่วัดบ้านเหล่าเด้อวัดศรีประชารัตนารามนะปู่เนาะ
ครับ
ครับหลังออกพรรษานี่บ่
หลังออกพรรษา
ให้ปู่ให้พรโยมสิสัก
ปู่ให้พรญาติโยมสักบทเนี่ย
ให้พรโยมในปู่
ขอญาติโยมให้มีความสุขความเจริญ ที่ญาติธรรมทั้งหลาย ที่มาซอยหลวงปู่ ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับวันนี้ครับแอดได้มาตามตัวเลขของปู่
สา ธุสา
ทองคำนะครับซึ่งอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับคุณผู้ชมครับความฝันของหลวงปู่ก็ที่เล่าให้ฟังตามคลิปนะครับ ฝันว่าปู่ดำปู่หานชานชัยนะครับที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอาส้มให้ท่านฉันนะครับคุณผู้ชมก็ตามที่ท่านได้ฝันนะครับส่วนตัวเลขก็ นะครับตามที่ให้ดูแบบนานๆไปเลยนะครับก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับย้ำงวดที่ผ่านมาเนี่ยท่าน บอกว่า83ชัดมากนะครับ นะ583ชัดมากนะครับที่ท่านให้นะครับก็ถูกมาแล้ว9งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับถ้างวดนี้ถูกอีกแอดก็จะตามให้อีกนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับที่มีตัวเลข ที่แอดหาให้เยอะแยะหลายที่นะครับคุณผู้ชมก็ให้เราเลือกตรงไหนที่เลขเข้าแล้วก็ค่อยซื้อ นะครับแต่เลขเยอะก็เราจะไปซื้อเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับว่าเลขเยอะเราต้องมาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าแอดหาตัวเลขให้เยอะๆแล้วก็ต้องซื้อเยอะไม่ใช่ คือเป็นทางเลือกนะครับแอดเป็นแนวทางเป็นสะพานที่จะหาตัวเลขฝากแฟนๆเฉยๆนะครับในส่วนที่แฟนๆช่องจะชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ดูด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ดูด้วยกันนะครับในส่วนของตัวเลขก็ประมาณนี้นะฮะที่เห็นนะครับ โอเคประมาณนี้เด้อคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับหลังจากเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับแอดก็จะไปต่อนะครับหลายที่ที่จะตามตัวเลขแล้วก็จะทำคลิปฝากแฟนๆช่องนะครับขุมทรัพย์พญานาคนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจแอดด้วยนะครับทุกงวดจะตามแบบนี้ตลอดไปนะครับติดตามและกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยนะครับมีเลขเด็ดๆแอดจะส่งไปเร็วอย่างรวดเร็วเลยนะเลข บางทีท่านไม่มีเวลาดูคลิปก็ดูตัวเลขจากกลุ่มได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้ามีเวลาน้อย แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ ถ้ามีเวลาก็เปิดคลิปดู ถ้าไม่มีเวลาดูก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะแอดจะได้มีรายได้ในส่วนค่าน้ำมันตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ขอให้ เฮงๆทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยนะครับมั่งมีสีสุข นะครับ ก็อย่าลืมท่านใดที่ยังไม่ได้บูชาเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ เหรียญหลวงปู่สวงก็สามารถบูชาได้นะครับเหรียญหลวงปู่สวงนะที่พึ่งหลวง สีพึ่งหลวงปู่สวง แล้วก็ เขาเรียก นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ องค์นั่งหน้ารถนะองค์แคร่เหลือจำนวนจำกัดแล้วเหลือจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ บูชาได้โทรติดต่อแล้วก็ส่งเก็บเงินปลายทางสบายใจได้ส่งถึงที่แน่นอนครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม